ไอ้แสบมันเจออะไรเนาะ
จับกุมตัวได้เจ้านกสารภาพเป็นเจ้าของยาเสพติดทั้งหมด
อ๋อ
น้องไปส่งยาจริงๆตำรวจก็เลยคุมตัวไปที่สภ.
อยู่ไหนเนาะ
บางละมุงก็ตรวจ
อ๋อแมงวัน
ติดฉี่ลูกทั้งคู่เลย
ไอ้แสบมันเจอแมงวันนี่เอง
พร้อมกับของกลางหลักฐานชัดเจนค่ะส่งดำเนินคดีค่ะ
ไปที่ลำพูนกันสักหน่อยคุณผู้ชมฮะไปเจอศพปริศนาคือทีนี้ ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบแปดแล้วหายจากบ้านไปสามวัน
ไอ้แสบมันเจอแมงวัน
มารู้อีกทีเป็นศพที่ถูกเพราะอะไรรู้ไหม หมามันคาบชิ้นส่วนกระดูกมาแทะ แล้วมันวิ่งมาจนตามไปเจอโอ้โห ขึ้นอืดเรียบร้อยแล้วลักษณะคือมือเนี่ย ปัสสาวะเขาคาบอยู่กับขอนไม้แล้วมีปืนอยู่ด้วยแต่ญาติไม่รู้
นี่นี่เอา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 แม่ไม่ทันแล้ว
ยังติดใจอยู่ครับแต่จากเหตุการณ์นี้นะครับผู้ตายชื่อว่านิกรจุติ
จะได้ไหมเนาะ
แปดคนนี้ฮะสภาพที่ไปเจอคือนอนคว่ำหน้าสวมเสื้อแขนยาวสีเทากางเกงสีดำเนี่ยคาบร่างเนี่ยคว่ำหน้าคาบขอนไม้คือร่างคือเหม็นไปหมดเลย นะเพราะมันอืดกลิ่นนี่ส่งกลิ่นฟุ้งไปทั่วป่า อยู่ไม่ไกลจากสวนเข้าเข้าบ้านเข้าบ้านหลังหมู่บ้านสองหลังที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูน
มีเสียงด้วย
ที่น่าตกใจคือมือขวาของผู้ตายคือ
นี่เห็นได้แสบกระโดด
ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรยิงตัวตายปืนลั่น
ไม่ทำอะไรใช่เปล่า
ไปดูลักษณะเบื้องต้นก็ยังไม่มีสาเหตุการเสียชีวิตแต่มาชัด